เข้าไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้เข้า
คุณพ่อตอนนี้มีโทรศัพท์อยู่กี่เครื่องคะ ครูสามารถโทรไลน์หาอีกเครื่องได้ไหมแล้วเอาเครื่องนี้เข้าซูมพรุ่งนี้เครื่องนี้จะอยู่กับน้องหรือเปล่า
อยู่กับน้องครับ
เครื่องนี้อยู่กับน้องถ้างั้นเอาอีกเครื่องนึงโทรหาครูได้ไหมครูจะเห็นหน้าจอได้ยังไงล่ะเนี่ยครูจะทำยังไงดีให้น้องได้เรียนเหมือนเพื่อนน่ะ ถ้างั้นถ้ามีอยู่ add ไลน์ครูนกเล็กได้ไหมเครื่องเนี้ย
ผมตั้งไลน์ไม่เปลี่ยนครับ
มันตั้งโทรศัพท์เครื่องนี้มันตั้งเป็นภาษาไทยใหญ่ได้ไหมคุณพ่อเป็นไทยใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่แม่บ้านครูเป็นไทยใหญ่นะพูดไทยใหญ่ก็ได้ถ้าไม่ถนัดอ่ะเดี๋ยวให้แม่บ้านครูเป็นล่ามให้ได้ เอาคุยกับเขาให้หน่อย
อ๋อ นี่ค่ะลุง
ถ้าจะตั้งไลน์ว่าเนี่ยถ้าหมอเนาะเขาตั้งไลน์ตั้ง
โค้งเครื่องหรือว่ามันสามารถ ใช้ไม่ได้หรือเปล่า
หรอ
อันนั้นตึกแอมตินเป็นหนาเนาะ
เนี่ยใส่เนมนะใส่ชื่อไปเลยเนี่ยเข้าแล้วนี่ไง นี่ไงมาแล้วเนี่ย ใช่นี่
ได้เป็นของน้อง
ได้ เนี่ยเห็นไหม นี่เป็นห้องเรียน ทีเนี้ยมันจะยังไม่ได้ยินเสียงคุณพ่อต้องกดตรงปุ่มซ้ายมือมันจะเป็นรูปเหมือนหูฟังใช่แล้วเนี่ยใส่มาแล้ว อ่ะใช้ได้ขอบใจมากปู คุณพ่อเปิดไมค์สิผิวเมืองผิวเมืองลองเปิดไมค์สิลูกอ้าวผิวเมืองผิวเมืองผิวเมืองตรงขวามือเห็นไหมลูกขวามือของหนูอ่ะจะเป็นรูปไมค์เห็นไหมคะเปิดไมค์สิลูกเปิดไมค์เป็นไหม คุณครูจะได้ยินเสียงหนู กดหนึ่งทีลูก กดหนึ่งครั้งไมค์จะเปิด ในมือถือตรงขวามือของหนูอะลูก เดี๋ยว ได้ไหมได้ไหมเอาเมื่อกี้เป็นปิดวิดีโอไปละ อันนี้เป็นปิดกล้องไปค่ะถ้าปิดกล้องครูจะไม่เห็นหนูต้องเปิดไมค์มันอยู่ข้างๆกันลูกมันอยู่ใกล้ๆกันเป็นรูปไมค์อ่ะ เป็นรูปไมค์อะค่ะอ่ะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลูกนี่ ตรงขวามือของหนูอะ ตรงเนี้ยทำให้มันเป็นรูป นี่ตรงนี้ลูกนี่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  ตรงปุ่มเนี้ย ทำให้มันเป็นสีเขียวๆนี่เห็นไหม ตรงเนี้ยคือไมค์ตรงนี้ลูก เห็นไหม นี่เห็นไมค์ไหม จะได้เปิดไมค์ได้ลูกไม่งั้นหนูไม่มีเสียงเวลาคุณครูถามหนูจะตอบคุณครูไม่ได้คุณครูจะไม่ได้ยินเสียงหนูนะคะ กดได้ไหมลูก กดในหน้าจอหนูเลยนะตรงนี้ตรงนี้ หนูเห็นตรงนี้ไหม เนี่ยตรงเนี้ย กด กดลูกกด
เห็นแล้วครับ
กดเข้าไป โอเคเปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนเป็นแล้วเยี่ยมมากเก่งมากค่ะ เก่งมากเลยผิวเมือง
ยิ้มแล้วครับ
ปรบมือเห็นไหม หนูทำได้หนูทำได้เก่งมากลูก เยี่ยม โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เรียนหนังสือกันนะ
ครับ
ครับ
โอเคพรุ่งนี้เราจะได้เรียนหนังสือกันนะคะ เห็นปุ่มลิฟต์ไหมลูกปุ่มสีแดงๆอยู่ข้างบน ปุ่มสีแดง
อ๋อนี่นี่นี่
กดออกไป
อ๋อ
ไม่ใช่ สีเหลืองเหลือง
แล้วก็เข้ามาใหม่นะลองกดออกสิ กดออกเลยลูก
ครับ
กดปุ่มลิฟต์เลย จะดูซิว่าเข้าเองได้ไหมพรุ่งนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทีนี้เข้ามาใหม่ อ้าวโอเคโอเคโอเค เข้าเป็นแล้วผิวเมืองเก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมากหนูเข้าเป็นแล้วค่ะ
ได้ยินเสียงเลย
ได้ยินหรือยังลูก
อ๋อโดนแล้วคือตอนนี้ได้ยินแล้ว
โอเคครับหนูเก่งมากเก่งมากเก่งมากหนูเก่งมากลูกอ่ะทีนี้ ผิวเมือง นะเดี๋ยวคุณครูจะเปิด การบ้านให้หนูดูนะลูกนะ เห็นไหมเห็นหน้าจอนี้ไหมลูก
ครับ
เห็นครับ
นี่หน้าจออันนี้ก็คือห้องเรียนของเรานะห้องเรียนของเราเข้าใจไหมลูกผิวเมือง
เข้าใจครับ
อันนี้ก็คือการบ้านนะลูกนะของแต่ละวันเห็นไหม คุณครูจะโพสต์การบ้านนี่เป็นการบ้านวิชาภาษาไทยประจำวันพฤหัสที่10อันนี้ผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนทำไปแล้วนะลูกอันนี้ก็เขียนพยัญชนะเห็นไหมคะลงในสมุด นี่อันนี้เป็นการบ้านส่งคลิปอ่านหนังสือของวันนี้นะเดี๋ยววันนี้ครูนกเล็กอ่ะจะสอนหนูอ่านหนังสือก่อนนะจะสอนอ่านหน้านี้ก่อนนะคะหน้าพยัญชนะนะลูก นะคะ
ครับ ครับ
หรือถ้าเกิดว่าคุณครูสอนไปแล้วลืม ก็สามารถดูตามวิดีโอเนี่ยครูจะคลิกลิงก์ไว้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยสามารถกดคลิกตรงนี้ได้เลยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงตัวหนังสือสีน้ำเงินเนี่ย ก็ฝึกอ่านตามได้เลยถ้าเกิดว่าลืมนะคะคุณพ่อก็เรียนไปด้วยได้เลยนะจะได้อ่านภาษาไทยได้เนาะอ่านได้เขียนได้ด้วยเรียนไปพร้อมลูกได้เลยค่ะเนี่ยนะเนี่ยมีเพื่อนๆเขาส่งคลิปอ่านหนังสือมาละหลายคนนะคะนี่เดี๋ยวคุณครู
ครับ
ให้ดูตัวอย่างเพื่อน
ชอช้างอ่านว่าชอ
อันนี้ก็คือตัวอย่างนะต้องอัดคลิปวิดีโอแบบเนี้ยส่งนะคะแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวครูนกเล็กเนี่ยสอนหนูอ่านก่อนละกันเนาะสอนเฉพาะผิวเมืองเลยนะ มาหยิบหนังสือเล่มนี้มาลูกมาอ่านตามครูนกเล็กเลยแล้วหนูจะได้อัดคลิปส่งนะคะซ้อมให้คล่องก่อนแล้วค่อยอัดใช่ใช่เล่มนั้นแหละค่ะอ่านตามค่ะกอไก่อ่านว่ากอ
ครับ ครับ
กอไก่อ่านว่ากอ
ดีมากค่ะขอไข่อ่านว่าขอ
ขอไข่อ่านว่าขอ
ดีค่ะขอขวดอ่านว่าขอ
ขอขวดอ่านว่าขอ
คอควายอ่านว่าคอ
คอควายอ่านว่าคอ
ออ่างอ่านว่าอ
อ่างอ่านว่าโอ
ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ
ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ
อันเนี้ยเดี๋ยวผิวเมืองไปฝึกอ่านให้คล่องเลยนะลูกนะอันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะพยัญชนะนะต้องจำเสียงให้ได้ด้วยนะคะเพราะอีกหน่อยต้องอ่านผสมสระนะมันจะฝึกอ่านได้ต่อไปเปิดหน้าต่อไปค่ะบทที่หนึ่ง
บท คือบทที่หนึ่ง
ใบโบกมามีดูไม่
มันคือผีใต้ มามีตูไม่
เอ้ยเก่งมากเลยอ้าววันนี้ไว้เท่านี้แหละหาวง่วงนอนแล้วพรุ่งนี้เจอกันวิชาคณิตศาสตร์วิชาคณิตศาสตร์เล่มหนังสือเลขลูกแต่พรุ่งนี้ยังไม่ต้องใช้หนังสือนะคะ นะพรุ่งนี้เราเจอกันนะวันนี้รีบเข้านอนพรุ่งนี้เจอกัน 10:30 นะโอเคไหมลูกผิวเมือง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับติดปัญหาตรงไหนก็โทรหาคุณครูได้เลยนะโอเคค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรีบออกเลย